จิบกาแฟตอนเช้าๆด้วยจ้า จิบแก้วใหญ่หน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า แม่มาเป็นคนตัวเล็กจ้ะก็เลยต้องจิบแก้วใหญ่หน่อยดูสิหิมะตกเมื่อวานเนี่ย ขาวโพลนเลยเนี่ย เนี่ยรถที่เราจะเดินทาง ก็จะประมาณนี้จ้ะตรงนี้เนี่ย วันนี้คุณสาไม่ได้ทำงานเด้อเป็นวันที่เขาต้องหยุด เพียรพี่ออยไปทำงาน เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ตายตายยิ่งรีบพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่นะว่ามันมีหิมะตกใส่ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าบ่มีเวลาลงมาเห็ด ไปไปจ้ะจะพาเดินทางอีกแล้ววันเนี้ย ไปสตาร์ทรถก่อนค่อยจะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์หิมะออก อันนี้หิมะจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่ลูกเห็บหิมะจ้ะ กวาดแบบลวกๆด้วยจ้ะ เพราะว่ารีบมากๆ เดี๋ยวสาย นี่ก็ไปได้แล้วนี่ ขับรถมาจอดบ้านน้ำหวานแล้วก็นั่งรถมากับน้ำหวานได้จ้ะตอนนี้น้ำหวานก็ เติมน้ำมันอยู่แม่มาก็ถ่ายคลิปไปจ้ะวันนี้จะพากันไปเที่ยว Black Friday ก็คือมันเป็นวันศุกร์สีดำเนาะจ้ะ บ่แม่นจ้าเขาจะมีของลดราคาทั้งอาทิตย์ จะเป็น Black Week แล้วก็ Black Friday วันนี้ไปกันเป็นวันศุกร์จ้ะ
ฉีดบ่อยไหม
ไม่รู้คู่นั้นซื้อมาฉีดครั้งเดียว <laughs> แล้วก็ลืมเลย
มันก็เอาไปเคลือบอีกก็ได้
เออ
ลูกสาวแกดิ
เราจอดรถถูกไหมนี่น้ำหวาน ถูกอยู่ไหม
มันเหลือได้สองที่
ได้สองที่อยู่ใช่ไหม
ชิตฟ้า
วันนี้มาเล่นในเมืองนะจ้า มาถึงในเมืองแล้วก็ฟิลิปปาอยากกิน แมคโดนัลล์ก่อนมาซ่านก็เลยมาร้านแมคโดนัลล์แม่เพิ่นสิซื้อเฟรนช์ฟรายหรืออย่างไห้นี่ล่ะ นั่งข้างนอกก็ได้นะ ถ้าไม่เกรงใจ เห็นไหมเนี่ย นั่งข้างนอกชิวๆได้จ้ะ ไป เข้าไปนั่งข้างในรอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ฟิลิปปาซื้อนักเก็ตไก่กับเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วแม่มากกับพากันมาเข้าห้าง อยู่ห้างลูสบีจ้ะ มาหาเลาะเดินดูซื้อของว่าของ Black Friday มันมีอะไรลดราคา มันก็จะเป็นทุกปีเนาะจ้ะเนาะก่อนวันคริสต์มาสเขาก็จะเอาของมาลดราคาให้คนไปซื้อเป็นของขวัญไปซื้อใช้จ่ายเงินว่าง่ายเถอะจ้ะ ออกมาซื้อของอีกร้านหนึ่งจะดู ในเมืองนี้จะ ตกหนากว่าบ้านแม่เอมม่าโดยหิมะจนเขาดันมากองไว้นะเห็นไหมดันมากองไว้จนแบบได้กองบักใหญ่แล้วจ้ะ โน่น <laughs> คุณแม่ลูกอ่อนไปแล้ว เดินกับฟิลิปปาไปก่อนแล้ว
นี่กลับเข้ามาไอ้นี้อีกจ้ะ มา ชมต้นคริสต์มาสในรูสบีเสร็จแล้วก็แม่แอมม่าก็พากันออกมาข้างนอกจะมาร้านยิสที่ว่าแม่แอมม่ามานี่ก็คือมาซื้ออัน
ออกจากรูสบีแล้วมาเข้าร้านยิกต่อจ้ะ เนี่ยเข้าร้านนี้
ผ้าเช็ดตัวเนาะจ้ะที่ว่าไปซื้อที่อีเขียทนแหมอะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็กลับมาซื้อที่มนเดอจ้ะเนี่ยมันลด 50% อันของ Black Friday เนี่ยของแบบประมาณว่าของลดราคาวันศุกร์นี้นะก่อนคริสต์มาสคิดว่าอยู่ทางโซนยุโรปก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดเนาะเขาก็คือจะเป็นประมาณว่ากฎหรืออะไรของแต่ละห้างทุกๆร้านในที่ขายของในห้างนั้นเขาต้องเอามาลดนะจ๊ะพี่น้องก็จะมีพวกน้ำหอมมีอะไรลดมีน้ำหอมลด 30% แล้วก็ร้านอื่นก็จะมีลด 10-15% คือคุณแบบยังไงคุณก็ต้องเอามาลดราคาใช่ไหมจ๊ะพี่น้องพอดีมันก็มาในโบชัวเนาะพอดีแม่เอมม่าก็เห็นผ้าเช็ดตัวนี่ล่ะก็เลยได้มาซื้อผ้าเช็ดตัวซะไม่ได้ซื้อผ้าเช็ดตัวตั้งแต่ย้ายบ้านใหม่มา ย้ายจากบ้านเก่ามาบ้านใหม่นี่ ว่ามัน8 ปีแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยจัดเต็มเพราะว่ามันลดราคา 50% เนาะเพราะปกติก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้นะ อันนี้เป็น Black Friday อธิบายจังไดล่ะก็นั่นละก็หมดไป 1,200 15 โคนจ้ะพี่น้องเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทจ้ะ
จ่ายตังค์เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วทีนี้กลับจริงๆ
เพราะว่า ซื้อทั้งผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าโพกหัวเนาะผ้าเล็กๆซับผมเวลาเขาสระผมเนี่ยแม่จ้ะน้องไอพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเขาตัดจัดตกแต่งเนาะจ้ะ
คิดว่าไม่ได้แวะร้านไหนแล้ว
เนี่ยร้านยิสจัดตกแต่งคริสต์มาสเบาๆนะคะ น้ำหวานกับฟิลิปปารอข้างนอกแม่เอมาเต็มถุงเลยถุงอย่างนี้15
เต็มถุงพอดี
โคนด้วยจ้ะ เนี่ยค่าถุงนะ
มืดบ่จ่าอยู่ในรถมืดอยู่เลยเนาะทางนี้ถึงจะไม่มืดหรือเปล่า ร้อน แม่ลูกอ่อนจ้ะแม่ลูกอ่อนไปซื้อของแป๊บหนึ่งที่ร้านกีวีจ้ะ บักเห็บตกได้ยินมั้เสียงลูกเห็บตกอีกแล้ว
ออกจากบ้านน้ำหวานแล้วก็ไม่แวะร้าน ค้าซื้ออาหารเนาะจะซื้ออาหารแลงไปให้ลูกให้ผัว ก็เลยมาเจอนี่แหละ Black Friday เขาก็ลดร้านค้านี่เขาก็ลดจ้ะลดถุงเท้าแม่เอม่าก็ได้ไป3 แพ็คแล้วจ้ะ แล้วก็มาซื้อเฟรนช์ฟรายจ้ะเพราะว่าเฟรนช์ฟรายที่บ้านนะใกล้จะหมดแล้ว ถ้าเห็นนี่ก็จะซื้อไว้เลย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นนี่ก็คือลูกชายใช้หมดแล้ว เวลาจะใช้ก็ไม่มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่เอมม่าทำเป็นคนสุดท้ายก็รู้ว่าเฟรนช์ฟรายจะหมดก็เลยซื้อจ้ะ แล้วก็ จะเห็นไก่ไก่บ้านเนี่ยไก่เหนียวได้พี่น้องอันนี้นานๆมันจะมาทีแม่เอมม่าก็จัดไป3หรือ4ตัวเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง ตอนจัดแรกกับตอน มา ตัดคลิปเนี่ยจำไม่ได้ว่ากี่ตัว แล้วก็มาซื้อหมูสามชั้น เอาไปไว้ทำริบแบะ เอาไว้ไปทำหมูสามชั้นนี่แหละพี่น้อง เอาไว้กินคริสต์มาสเนาะ ก็ได้ลูกพลับอีกแล้วเด้อนะเห็นไหมลูกพลับ แล้วก็ได้หมูอันนี้สามสิ้นนี่ไงลูกพลับไม่พอมาเจอกองนี้งามอีกพี่น้อง เก็บลูกพลับเข้าอีกนะ <laughs> เก็บลูกพลับเข้าใส่ถุงอีกได้มาประมาณ2-3 โลกว่านี่แหละเพราะว่ามันก็ยังลดราคาอยู่เนาะโลละ29โครนจ้ะ มาถึงบ้านก็อันนี้มันอยู่ในช่องฟรีซเนาะแม่เอม่าก็ แช่น้ำอุ่นจ้ะ ซื้อ3ก้อน เรียกก้อนมาฮะ ใช้ก้อนหนึ่งอ๋อ อ้าวคนสวยมาทำกับข้าวช่วยแม่เหรอ จะทำอะไรนะที่หนูชอบอ่ะ ไก่อะไรนะ
ไก่ผัดน้ำพริกเผา
ว้ายคือเก่งแต่ว่าจำได้เว้ยไก่ผัดน้ำพริกเผาจ้ะเอม่ามักหลาย มันบอกอีลา แต่วันนี้ไก่ไม่มีจ้ะ ก็เลยจะเอาเป็นหมูผัดน้ำพริกเผา มาอีลาเนาะคนดีๆเนี่ยไหมล่ะโอ้ย หั่นซอยแม่ได้ไหมเออ คุณด่ะคุณนะ แม่คือเก่งแต่ว่าคุณนะ หั่นพริกหยวกให้หน่อยอ่ะพริกลูกตุ้มอ่ะ ทำคือเดี๋ยวนะ แซ่บไอ้มาก แซ่บแล้วก็ฮ้อนเตะ เดี๋ยวมาบด นั่นผักขอบคุณซากะ ใส่ผัก
Har du egentlig noen dyr?
บ่มี
Og Emma og sånn Sara, nei, hun Silje. Hun fulgte av fisk. Og tok over alle fiskene hjemme.
Å.
Og jeg tror hun ikke har noe. Hun bruker å passe på en hund, men jeg tror ikke hun har
สังเกตเด้อ
en Kristiansundshund.
เอ็มม่าใส่ซ้อน
Vi har sett den nå.
คุณสาใส่ส้อม เอาน้ำซอสอีกไหมเอ็มม่า
Skal vi smake den?
ซิมบอพรว่าซิมปาปริก้า บอ
Det er noe ingenting. Nei.
นาย บลหมูโอลิเซา มาแบ่งแยกพูดแยกชิ้นส่วนจ้ะ อันนี้กองนี้ของพี่ออย อันนี้ของอาเอส อันนี้ของเอมม่าเลือกเอง แล้วก็ของแม่ ส่วนคุณสาเพิ่นมีของเพิ่นอยู่แล้วจะเพิ่นบ่เอา เอส เอสของพี่เอสอันเนี้ย อันนี้ของพี่ออย นี่จ้ะ นี่ ทำไมต้องเขียนชื่อผ้าเช็ดตัวพีเอสพี่ออยใช่ไหม บางครั้งพีเอสก็มาห้อยนี้ นี่บางครั้งพี่ออยก็มาห้อยนี้ แล้วทีนี้ ใช้กันแล้วก็ไม่ซักสักที คนนั้นก็ว่าคนนี้ห้อย คนนี้ก็ว่าคนนั้นห้อยพี่น้องมันจับตัวไม่ได้ แล้วแม่เอม่าก็ต้องเป็นคนซักได้ทีนี้ นั่นละก็เลยต้องเขียนรายชื่อจะได้รู้ว่าใครใช้เนาะ ไม่งั้นละแย่ให้แม่ซักคนเดียวเหนื่อย
ได้เวลาห่อของขวัญแล้วด้วยจ้ะ อันนี้จานใส่คุกกี้ตัวเมื่อกี้เป็นต้นคริสต์มาสห่อของขวัญที่ว่าซื้อมาเมื่อวานบทที่ว่าเมื่อวานหรือวันก่อนที่ไปกับน้องกุ้งนะจ๊ะพี่น้องของขวัญนี่ก็คือเห็นไหมเขาจะเขียนวันที่1ถึง24เราก็เอาไปติดใส่กล่องที่เราเขียนเนาะเพราะว่าของขวัญนี้เขาจะให้เปิด ทุกๆปีวันที่1ถึงวันที่24ธันวาคมนะจ๊ะแม่เอม่าก็จะห่อวันแรกนี่ก็จะให้เป็นถุงมือเลยถุงมือเกี่ยวกับคริสต์มาสที่ห่อเมื่อกี้นี่แหละจ้ะ ของขวัญอันนี้แม่เอม่าจะห่อไม่ค่อยสวยแล้วจ้ะเพราะว่าอะไรมันเป็นของขวัญให้เอมม่าแล้วคือให้เอมม่าแล้วมันเปิดทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยใส่กล่องก็คือเอาแค่กระดาษม้วนๆห่อแล้วจบเลยจ้ะ พอเอมม่าเปิดทุกวันเราขี้เกียจห่อสวยแล้วก็ขี้เกียจไปหากล่อง นั่นแหละก็จะห่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณนี้แหละบ่ได้ให้งามแฮงหรอกจ้ะ สำนีก็สวยเลิศแล้วสำหรับแม่เอมม่านะ <laughs> มีการผูกริบบิ้นให้หน่อยนึงจ้ะ ริบบิ้นก็เป็นของ ที่แกะออกจากของขวัญคริสต์มาสปีกายนี่แหละจ้ะพี่น้องคือแกะออกแล้วมันไม่ค่อยสวยแม่เอมม่าก็ไม่อยากทิ้งแล้วก็เลยมาไว้ห่อให้เอมม่าจ้ะ เนี่ยห่อไปได้แล้วน้อยนึงแล้วนี่แม่เอมม่าก็จะใส่ถุงเท้าให้เอมม่าประมาณวันศุกร์จ้ะ แล้วก็ขนมนี่แหละจัดเป็นเซตเป็นเซตเป็นคู่ไว้ก็จะห่อให้เขานี่แหละจ้ะอันเนี้ยวันหนึ่ง แล้วก็ขนมเจลลี่นี่จะวันหนึ่ง นี่แหละจ้ะขนมที่ไปซื้อกับน้องกุ้งวันนั้นร้านโน่นหมอนนะกระเป๋าสีเขียวแล้วก็ร้านไทยนะจ๊ะพวกเบนอย่างคือเบนโต้บ่
ได้ครึ่งทางแล้วจ้ะพี่น้องได้12อันแล้วเบิ้ง เอียซิตได้ซะ ก่อนแม่เอม่าสินั่งอยู่หั่นแหละเนาะคิดว่าบ่อยากบังคุณสาเพิ่นเบิ่งทีวีอยู่ว่าซั่น ก็เลยอยู่ข้างๆเอาไปเอามา เอาเบิ่ง ห่อไปห่อมาแหมติดโต๊ะนี่แหมมันก็เลื่อนหันหลังหันหลังมาตลอดเนาะ เออ คุณสาวหัวขวนว่าสันวาน เธอถอยมาถอยมาท่านแต่กี่ห่อนั่งอยู่ผุ่นแหมโอ้ยนั่งไปนั่งมาได้มานั่งอยู่นี่เนาะมันหัน มันนั่งแบบว่าถอยหลังเนาะพี่น้องถอยไปถอยมาแหม ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อได้ครึ่งทางได้12เออได้13ชิ้นแล้วจ้ะฟู้นได้13วันแล้ว ก็รักกันดูนะ
Yeah.
เดี๋ยวเอาเงินใส่ให้เด็กน้อยน้ำจ้ะใส่ให้เอมม่านำเพราะว่าหยัง ก็ขนมมันก็ กลัวเอมม่า เบื่อเนาะพี่น้องมันก็กลับไปกลับมามันก็มีแต่ขนมเก่าๆเดิมๆกลับไปกลับมาแต่เอมม่าก็ไม่เคยเบื่อหรอกแต่ก็กลัว ลูกเบื่ออยากเปลี่ยนอะไรมั่งแล้วก็จะใส่เงิน5โครน10โครนกับขนมกับมาม่าอย่างก็ว่ากันไปจ้ะพี่น้องให้ไปซื้อขนมได้เนี่ยแม่เอมม่าก็จะใส่อย่างนี้จ้ะแต่ว่าห่อแยกนะไม่ได้ห่อรวมจะห่อแยกให้เอมม่า จิบไปห่อไปจิบกาแฟไปจ้า ดึกดื่นเที่ยงคืนอีกแล้ว อันสุดท้ายแล้วจ้าเสร็จแล้ว บ่โหงามดอกด้วยจ้าเพราะว่ามัน ไม่ใช่ปฏิทินที่ต้องเปิดวันคริสต์มาสเนาะ ปฏิทินให้ลูกเปิดโอ้ยไม่ใช่ปฏิทินไม่ใช่ของขวัญเปิดคริสต์มาส แต่มันเป็นของขวัญเปิดทุกวันวันที่1จนถึงวันที่24คริสต์มาสนะจ๊ะ จะผูกบริเห็นงามปานใด โอ้ยขนาดไม่ทำสวยนี่ยัง ใช้เวลาเยอะเลยจ้ะ เนี่ย มาติดริบบิ้นมัน ผูกริบบิ้นอีกแล้วก็ ติดเทปใสอีกเนาะจ้ะไปในเมืองไปซื้อของแล้วก็จะพาไปดูว่า Black Friday เขาขายอะไรมั่งแม่เอมม่าก็ไม่ได้ถ่ายด้วยจ้ะเพราะว่ากลัวเบื่อมีเวลาถ่ายอยู่แต่ว่ากลัวแบบ FC เบื่อว่าอุ้ยถ่ายแต่ร้านเดิมๆร้านเก่าๆของสิแม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายได้จ้ะทั้งที่ของเขาก็มีลดอยู่ว่าแต่ละร้านเขาลดอะไรมั่งสิแม่จ้ะแต่ว่าพากันไปเดินดูหลายร้านอยู่กับน้ำหวานเพียงแต่ว่าแม่เอมม่าไม่ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะแบบกลัวเบื่ออะไรประมาณนี้จะคือรัก FC มากเลยจ้ะอันนี้ก็มาห่อของขวัญต่อจ้ะพี่น้องห่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะอย่างมันดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วก็ง่วงนอนจ้ะก็จะประมาณนี้ไม่ได้ทำอะไรสวยมากมายจ้ะเพราะว่ามันเป็นริบบิ้นเก่าเลยเนาะเนี่ยริบบิ้นเก่ามาใส่กับงามอยู่เด้อนะริบบิ้นเก่าของปีกายนี่จ้ะ นี่ละเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่1ถึงวันที่24ธันวาคมเห็นบ่ ของขวัญนะ เมื่อยมือแอ้แล่จ้ะพี่น้องเอ้ย ก็จะห่อเสร็จ
พอทำเสร็จแล้วแม่เอมม่าก็จะมาเขียนภาษานอร์เวย์ว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นคริสต์มาสอยู่ห้องนอนอยู่ห้องเล็กก็มาเขียนไว้นี่จ้ะเขียนแล้วก็จะเอาของขวัญที่แม่เอมม่าเขียนไว้อยู่บนบันไดก็จะไปวางไว้บันไดให้เอมม่าอยู่ในห้องน้ำก็ไปวางไว้ห้องน้ำให้เอมม่าแล้วก็แม่เอมม่าก็จะเอาแผ่นเมื่อกี้มาเสียบใส่ตรงนี้จ้ะวันที่1ที่2ที่3นี่เห็นไหมนี่เสียบใส่ตรงนี้แล้วตื่นตอนเช้ามาวันที่1เอมม่าก็จะมาเปิดอ่านแล้วก็จะไปหาของขวัญวันที่2ก็เปิดอ่านก็ไปหาของขวัญเลยจ้ะก็จะถึงจุดวันที่24เลยก็เป็นแบบอะไรที่เหนื่อยมากเหมือนกันจ้ะ <laughs> นั่นแหละขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าที่ให้แม่เอมม่าสวัสดีจ้า บายบายเข้านอนกันเด้อ